ตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้าง โดยเฉพาะในเขตของอำเภอหัวหินนะคะ ททท.จัดประชุมแนวทางส่งเสริมการท่องเที่ยวของภูมิภาคอเมริกาในพื้นที่อำเภอหัวหินชะอำนะคะ โดยตั้งเป้าตัวเลขของนักท่องเที่ยวยุโรปมองหัวหินชะอำเป็นจุดหมายปลายทางในการเดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทยอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
กอล์ฟในระดับนานาชาตินะครับ พี จี เอ
ที่โรงแรมโซฟิเทลเซ็นทาราหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นางจุฑาภรณ์เริงรณอาสา รองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรปแอฟริกา ตะวันออกกลางและอเมริกา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำคณะททท.และตัวแทนทางการตลาดภูมิภาคอเมริกา นิวยอร์ก ลอสแอนเจลิส และแคนาดา เดินทางมาพบปะและประชุมกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวหัวหินชะอำเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่หัวหินชะอำให้เป็นเป้าหมายหลักในการท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวอเมริกา ซึ่งในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง นี้ ททท.ได้ตั้งเป้ายอดนักท่องเที่ยวให้เพิ่มมากขึ้นจากปีที่ผ่านมาอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ รองผู้ว่าการททท.กล่าวว่าจากการสำรวจตลาดนักท่องเที่ยว ชาวอเมริกาที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทยพบว่าเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดเป็นนักท่องเที่ยวที่เคยมาเที่ยวในเมืองไทยแล้วกลับมาเที่ยวซ้ำอีก ซึ่งส่วนใหญ่จะมาท่องเที่ยวในเขตภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและภาคใต้เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหลัก ทั้งนี้ททท.เล็งเห็นว่าหัวหินชะอำเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่มีความน่าสนใจ ซึ่งจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งได้เป็นอย่างดี เนื่องจากมีจุดเด่นที่สำคัญ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งชายหาดน้ำตกโบราณสถานธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังมีโรงแรมที่มีห้องพัก สามารถรองรับนักท่องเที่ยวเหล่านี้ได้เป็นจำนวนมาก แต่ขณะนี้ต้องยอมรับว่ายังขาดกลยุทธ์ทางการตลาด ที่จะมากระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวจากอเมริกา แคนาดาอย่างเป็นรูปธรรมเท่านั้นโดยกลยุทธ์ที่จะมาช่วยผลักดันให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักหัวหินชะอำมากขึ้นก็น่าจะอาศัยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายงานรถโชว์และการเดินสายโปรโมทการท่องเที่ยว ซึ่งจะต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ประกอบการร่วมจัดกิจกรรมต่างๆเป็นสำคัญ สำหรับการประชุมในครั้งนี้นางปิ่นนาเจริญผลผอ.ททท.สำนักงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีการนำเสนอแนวคิดการสำรวจตลาดและสินค้าการบริการต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่ในพื้นที่อำเภอหัวหินก็พบว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพจำนวนมากมายที่จะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแบบกรุ๊ปทัวร์แบบ family และการท่องเที่ยวเชิงฮันนีมูนโดยเฉพาะทะเลและสปาสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมและใช้บริการมากที่สุดแต่ทั้งนี้ยังให้ความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศเป็นสำคัญเนื่องจากเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวการเดินทางและผลกระทบในด้านอื่นๆที่จะตามมาในภายหลังจึงขอให้ทุกฝ่ายมองปัญหาในด้านนี้ด้วย ติดตามในเขตของอำเภอท่ายางกันนะคะอำเภอท่ายางจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะแล้วก็เตรียมการฝึกซ้อมแผนในการบังคับ ซี พี เอ็กซ์ ค่ะ นายเลิศพรชัยชัยฤทธิ์นายอำเภอท่ายางเป็นประธานในที่ประชุมหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอท่ายางเรื่องการเตรียมฝึกซ้อมแผนที่บังคับการ ซี พี เอ็กซ์ ตามสถานการณ์สมมุติการอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยดินถล่มที่บริเวณหอประชุมอำเภอท่ายางโดยที่ประชุมมีการกล่าวถึงสถานการณ์สมมุติเรื่องราวความกดอากาศต่ำกำลังแรงพาดผ่านพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่อำเภอท่ายางติดต่อกันหลายวันทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่อำเภอท่ายางติดต่อกันหลายวันปริมาณน้ำฝนมีจำนวนมากประกอบกับมีการตัดไม้ทำลายป่าในหลายพื้นที่โดยเฉพาะการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อการเกษตรกรรมในบริเวณภูเขาเมื่อมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้ดินต้องอุ้มน้ำไว้เป็นจำนวนมากและไม่มีต้นไม้ที่จะชะลอการไหลหลากอย่างรุนแรงของปริมาณน้ำได้ทำให้เกิดการยุบตัวของแผ่นดินหินตามพื้นที่ภูเขาโคลนต้นไม้ที่ถูกตัดฟัน ได้ไหลทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชนทำให้ได้รับความเสียหายอย่างหนักและอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตและทรัพย์สินจึงจำเป็นต้องอพยพประชาชนภายในหมู่บ้านไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยและเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ปกติจึงค่อยอพยพประชากรกลับสู่บ้านเรือนตามปกติซึ่งแผนดังกล่าวนี้ทางอำเภอท่ายางได้มอบหมายให้ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกลับไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อจัดตั้ง สมมุติสถานการณ์ฝึกซ้อมให้กับประชาชนสามารถช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้หากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจริง ส่วนในเขตของอำเภอชะอำนะคะอำเภอชะอำจัดประชุมประชาคมค่ะเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรือคาดหอยที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวประมงพื้นบ้านที่ตำบลบ้านท่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาอำเภอชะอำได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการเชิญชาวประมงพื้นบ้านจากอำเภอบ้านแหลมอำเภอเมืองอำเภอชะอำและตัวแทนภาคต่างๆเข้าร่วมการประชุมประชาคมเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขข้อพิพาทที่เกิดขึ้นระหว่างเรือคาดหอยกับประมงพื้นบ้านซึ่งนายมานะหอมชื่นปลัดอำเภอชะอำฝ่ายความมั่นคงได้เปิดเผยถึงข้อสรุปของการทำประชาคมว่าจะมีการขยายเขตการทำประมงพื้นบ้านเพิ่มจาก สามพัน เมตรเป็น ห้า ไมล์ทะเลในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีโดยจะมีการส่งข้อสรุปของการทำประชาคมไปยังคณะกรรมการพหุภาคีระดับจังหวัดเพื่อเสนอกรมประมงเข้าสู่การพิจารณาในระดับกระทรวงเพื่อจัดทำเป็นประกาศจังหวัดต่อไป
ครับในส่วนของเรือคาดถอยในพื้นที่ของ อำเภอชะอำหรือทางจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยตอนนี้มันมีเหตุการณ์อยู่ที่ชะอำค่อนข้างที่จะ ได้รับความสนใจจากจากทุกภาคส่วนนะครับในส่วนของ เหตุเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วก็นำไปสู่การหารือเพื่อพิจารณาหาทางแก้ไขในระดับจังหวัดนะครับเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาที่ผ่านมาก็ได้ข้อมติที่ประชุมว่า ให้ ชาวประมงเนี่ยโดยท่านประมงอำเภอหรือประมงจังหวัดเป็นเลขาในการที่จะขับเคลื่อนการประชุมประชาคมเพื่อที่จะขยายแนวเขตทำการประมงจาก สามพัน เมตรให้เพิ่มมากขึ้นตามตามพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับนับตั้งแต่ บ้านแหลมเมืองมาท่ายางแล้วก็มาชะอำนะครับ ก็เมื่อก็ก็นำมาซึ่งวันที่ ยี่สิบเก้า เมื่อวานจะมีการนัดประชาคมโดยชาวบ้านเขาขับเคลื่อนในการประชาคมในส่วนของผมเนี่ยได้รับมอบจากท่านนายอำเภอท่าชะอำเนี่ย เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของท่านอำเภอในการเข้าประชาคมเป็นตัวแทนของอำเภอ แล้วก็เมื่อวานเรานัดประชาคมกันที่วัดบ้านท่านะครับวัดสมุทรคามบ้านท่าที่บางเก่าก็มีหลายภาคส่วนในการที่จะเข้ามามีพ่อแม่พี่น้องชาวประมงพื้นบ้านจากบ้านแหลม จากอำเภอเมืองจากชะอำนะครับเบ็ดเสร็จแล้ว ดูจากการลงทะเบียนนะประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยคนนะครับสี่ร้อยคนแล้วก็มีผู้แทนจากหลายๆภาคส่วนโดยเฉพาะมีผู้แทนจากประมงจังหวัดนะครับคุณอิทธิพลแล้วก็มีตัวแทนอำเภอมีปลัดอาวุโสแล้วก็มีผมปลัดป้องกันเข้าไปนะครับมีผู้แทนจาก ศูนย์อนุรักษ์ที่สองจังหวัดสมุทรสงครามก็มาด้วยนะครับของกรมทรัพย์ แล้วก็มีประธานสภาอบตบางเก่ามีท่านนุกูลนายกเทศมนตรีเมือง ชะอำไปเป็นประธานการประชุมด้วยนะครับเวทีประชาคมแล้วก็มีประธานเครือข่าย รักอ่าวไทยตอนบนสมุทรสงครามซึ่งเป็นเครือข่ายขององค์กรของ ประมงชายฝั่งนะครับซึ่งขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมซึ่งมาช่วยเติมเต็มในส่วนที่จะขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหาเรือคาดถอยในภาคของ ภาคของประชาชนนะครับซึ่งเมื่อวานเราเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงจนจบประมาณเกือบห้าโมงเย็นนะครับผลสรุปก็แต่ละพื้นที่เนี่ยก็มีปัญหาลักษณะใกล้เคียงกันสรุปได้ว่า แต่ละพื้นที่เนี่ยนับตั้งแต่บ้านแหลมมาจนถึงเขตบางกวายของชะอำเนี่ยก็ขยายแนวเขตจาก จากชายฝั่งนะครับระดับน้ำชายฝั่งเนี่ยไปจนถึง แนวขอบด้านนอกเนี่ย จาก สามพัน เมตรเป็นห้าไมล์ทะเลครับเป็นห้าไมล์ทะเลแล้วก็ ห้ามเรือคาดถอยเข้ามา ทำการประมงในเขตห้าไมล์ทะเลนะครับ เพราะนั้นในขั้นตอนตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของ ประมงอำเภอเนี่ยเป็นคนทำรายงานการประชุมแล้วก็รวบรวมรายชื่อราษฎรแต่ละพื้นที่เนี่ยเมื่อวานเป็นไม่ใช่เวทีของชะอำอย่างเดียวเรามีพี่น้องจากหลายๆอำเภอเนี่ยมาเพราะนั้นเป็นถือว่าเป็นภาพใหญ่ของการทำประชาคมของของจังหวัดเพชรบุรีนะครับเพื่อราษฎรก็จะได้ดำเนินการให้เสร็จสิ้นในขั้นตอนของการประกาศกระทรวงเกษตรเนี่ยเรื่องการขยายเขตและกำหนด ห้าม เครื่องมือทำการประมงบางชนิดเนี่ยเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้น ก็ถือเป็นเวทีใหญ่เมื่อวานก็เหตุการณ์ก็สงบไปไปด้วยความเรียบร้อยก็ได้มติในในเรื่องของสองประเด็นที่ได้นำเรียนไปแล้วตอนนี้ประมงอำเภอมีหน้าที่ในการสรุปรายงานการประชาประ, ประชาคมนะครับได้มติแล้วรายชื่อราษฎรเนี่ยเสนอผ่านท่านนายอำเภอทุกอำเภอแล้วก็ ผ่านไปยังผู้ว่าเพื่อจะมีขั้นตอนเป็นขั้นตอนของ ประกาศกระทรวงเกษตรเขาจะต้องผ่าน คณะอนุกรรมการระดับจังหวัดเขาเรียกว่า ฝ่าย พหุภาคีกรรมการพหุภาคีนะครับเพื่อเสนอเมื่อเมื่อระดับจังหวัดผ่านเรียบร้อยแล้วก็จะเสนอเข้ากรมประมงนะครับกรมประมงเสร็จเรียบร้อยผ่านกับความเห็นชอบแล้วก็จะผ่านกระทรวงแล้วเสนอท่านรัฐมนตรีลงนามลงนามเสร็จก็ก็จะย้อนกลับที่จังหวัดเพื่อที่จะ ประกาศ นะครับเพื่อประกาศกระทรวงเกษตร ภายในสามสิบวันถ้าผมจำไม่ได้เนี่ยสามสิบวันแล้วก็เมื่อไม่มีใครคัดค้านจากกลุ่มเรือที่มีผลกระทบจากการประกาศเนี่ยถ้ามีการคัดค้านเสร็จปั๊บเนี่ยก็สามารถที่จะประกาศใช้ได้ในเขตของจังหวัดเพชรบุรีตามตามที่มติของประชาคมต้องการนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมเอกสารเสนอทางผู้ว่าส่วนรายละเอียดจะวันไหนอย่างไรนั้นก็ต้องติดตามตอนต่อไปครับส่วนมาตรการของอำเภอที่ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านชายพานิชพันธ์ได้ได้กรุณาให้แนวทางมานะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอปราโมทสามพงเงินนะครับนายอำเภอชะอำเนี่ยก็บอกว่าให้ผมเป็นหัวหน้าชุดออกคำสั่งแต่งตั้งให้ไป ดำเนินการเฝ้าระวังโดยมีอสและทีมงานเนี่ยประมาณสิบสองคนเป็นชุดโดยการในการที่จะเฝ้าระวัง ทุกคืนนะครับร่วมกับทางแกนนำหมู่บ้านนะครับแล้วก็โดยเฉพาะที่บ้านท่าบางเก่าได้รับความร่วมมือด้วยดีจากแกนนำชุมชนซึ่งตอนนี้เขากำลังขับเคลื่อนที่จะจัดตั้งกลุ่มอนุรักษ์ เพื่อที่จะไปคอนแทคกับทางจังหวัดสมุทรสาครซึ่งซึ่งมาร่วมกับเราวันนี้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะนั้นแนวทางของเราตอนนี้เราเราเราไม่เฉพาะกลุ่มบางเก่าหน้าหาดชะอำเนี่ยเรายินดีที่จะรับข่าวสารจากพ่อพี่น้องชาวประมงชาวทะเลพื้นบ้านเนี่ยถ้าเกิดแจ้งข่าวสารมาเราเรายินดีที่จะถ้าเกิดโทรมาหานายอำเภอโทรมาผมเนี่ยผมพร้อมที่จะสั่งการเตรียมอสในการเตรียมพร้อมติดอาวุธที่จะไปดำเนินการจับกุมปราบปรามหรือตักเตือนร่วมกับทางราษฎรซึ่งก็ได้ความร่วมมือด้วยดีนะครับก็คาดว่าปัญหาในอนาคตคงได้รับการเยียวยานะครับเราทำควบคู่กันไปในเรื่องของมาตรการ ป้องกันและปราบปรามถ้ามีโอกาสเราก็จะจะจับเพื่อที่จะให้รู้ว่ามาตรการของของชะอำนี่ก็เด็ดขาดถึงเวลาบทเด็ดขาดก็ต้องเด็ดขาดนะครับแล้วก็ในส่วนของการขับเคลื่อนเรื่องการขยายแนวเขตก็คิดว่าจำเป็นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนให้กับทางประมงพื้นบ้านของของเราสืบไปครับ
ด้านของนายอรุณพุ่มเจริญประธานอบต.บางเก่าในฐานะประธานกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและประมงชายฝั่งเพชรบุรีกล่าวว่าแม้จะมีการจัดทำประชาคมและเตรียมขยายพื้นที่การทำประมงพื้นบ้านออกไปก็ไม่ได้หมายความว่าปัญหาระหว่างชาวบ้านชาวประมงพื้นบ้านกับเรือคราดหอยจะหมดตามไปด้วยซึ่งมองว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งเท่านั้นเนื่องจากที่ผ่านมาชาวประมงพื้นบ้านซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาเรือคราดหอยได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยดูแลแต่กลับไม่มีการดำเนินการใดๆจนกระทั่งกลายเป็นปัญหาเรื้อรังในปัจจุบัน
แต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ประสานไป เจ้าหน้าที่ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นประมงก็ดีไม่ว่าจะเป็นตำรวจน้ำก็ดี ผมไม่อยากจะใช้คำว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือนะ แต่มันก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้คำนี้เพราะว่า เจ้าหน้าที่ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยเข้ามาบรรเทาทุกข์ให้ชาวบ้าน ไม่ทันสักสักรอบหนึ่งสักหนหนึ่ง เรือประมงไปเรียบร้อยเรือคาดหอยไปเรียบร้อยแล้วบางทีเจ้าหน้าที่ยังไม่เข้ามาในพื้นที่เลย ก็เป็นอยู่พันนี้ตลอดนะฮะ จน ชาวบ้านไม่รู้จะไปพึ่งพาใส่ใครแล้วก็ไม่รู้จะไปทำไงก็เลยมานั่งคิดกันว่าถ้าเรายังขืน ที่จะไปพึ่งเจ้าหน้าที่สองฝ่ายอยู่อย่างเนี้ย เราตายแน่
สำหรับปัญหาของเรือคาดหอยกับประมงพื้นบ้านในตำบลบางเก่าจังหวัดเพชรบุรีได้เริ่มรุนแรงขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากมีเรือคาดหอยกว่า สามสิบ ลำได้เข้ามาลากหอยในเขต สามพัน เมตรส่งผลให้ชาวประมงพื้นบ้านได้รับความเดือดร้อนเพราะเรือคาดหอยได้ทำให้เครื่องมือประมงอวนปูหอยสางของชาวบ้านได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากเมื่อชาวบ้านพยายามจะเข้าไปสกัดกั้นก็ถูกเรือคาดหอยใช้ปืนยิงเบื้องต้นชาวบ้านได้เข้าไปแจ้งความต่อตำรวจก่อนรวมตัวยื่นเรื่องต่อจังหวัดเพชรบุรีจนนำไปสู่การทำประชาคมในที่สุด สำหรับรอบหอยสางที่ชาวบ้านใช้ในการทำประมงพื้นบ้านจะนำเปลือกหอยสางมาผูกเชือกและขึงไว้เพื่อให้ตัวหมึกสายเข้าไป และกู้ขึ้นมาเก็บปลาหมึกขายแต่หลังจากขึงรอบเสร็จเรือคราดหอยได้ใช้เครื่องมือลากรอบหอยสางของชาวบ้านไปก่อนจะตัดเปลือกหอยและนำปลาหมึกกลับมาขายให้กับชาวบ้านอีกทอดหนึ่งซึ่งประมงพื้นบ้านบางคนมีการกู้ยืมเงินจากเถ้าแก่เมื่อได้รับความเสียหายจากการกระทำของเรือคราดหอยทำให้ประมงพื้นบ้านบางคนถึงกับหมดตัวก็มีอย่างไรก็ตามในระหว่างการรอประกาศจากจังหวัดเรื่องของการขยายเขตการทำประมงพื้นบ้านในเบื้องต้นทางอำเภอชะอำก็ได้มีการจัดกำลังอสประสานกับประมงพื้นบ้านและนำเรือตรวจการลงพื้นที่เพื่อเฝ้าระวังการเข้ามาทำประมงในเขตประมงพื้นบ้านของเรือคราดหอยซึ่งเชื่อว่าจะสามารถป้องปรามการบุกรุกพื้นที่ของเรือคราดหอยได้ในระดับ